สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่น Car Parkirng ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวบ้านราคา 500,000 บาทนะครับ จะมาดูกันว่าในบ้านมีอะไรบ้างนะครับ พอดีก็เพิ่งซื้อมาเหมือนกัน ก็ยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเข้าไปดูกันในบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวรอจอดรถแป๊บนึง รถก็แรง สีก็สวย ใครอยากแข่งมาได้นะครับ แชมป์ดีเซล แอดเพื่อนกันมาได้นะครับ เดี๋ยวล็อกรถแป๊บนึง เช็คอีกที ล็อกหรือยัง <coughs> ตอนนี้ก็ กำลังเดินเข้าบ้านนะครับ บ้าน สวยมาก บ้านใหม่ของเราวันนี้ เป็นไงครับ รอบๆก็บรรยากาศดี น่าดูนะครับ เพื่อนบ้านใจดีทุกคนนะครับผม <laughs> อันนี้ก็เข้าไปในตัวบ้านนะครับ ในตัวบ้านก็เจอห้องนั่งเล่น สวยมากเลยครับผม มีโทรทัศน์ มีโซฟาไว้นั่งพาเพื่อนมาสังสรรค์ได้นิดหน่อย อันนี้ก็คือห้องนั่งเล่นเรานะครับ เดี๋ยว ไปดูห้องอื่นกันเลยดีกว่า เดินมาก็จะเจอกับ ห้องนั่งเล่นอีกห้องหนึ่งหรอ มีห้องครัวด้วยนะครับ มีโต๊ะนั่งทำงาน นี่คือห้องครัวของเรานะครับ บ้านแชมป์ดีเซล เป็นไงครับ ห้องครัวเราหรูหราอลังการ หมาเห่า มีประตูไปไหนวะ เปิดไม่ได้ <coughs> ลองมาดูประตูอีกบานเปิดได้ครับ เป็นประตู น่าจะประตูข้างบ้านนะ น่าจะใช่ ประตูข้างบ้านนะครับอันนี้ อันนี้ก็เขียวๆ น่าจะสวนหย่อมข้างครัวบ้านเราเอง เราไปดู ที่อื่นกันดีกว่า เดินมานี้จะเป็นกระได แล้วก็น่าจะเป็นห้องเก็บของนะครับอันนี้ แต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าบ้านนี้ซื้อมาทำอะไรได้บ้าง ซื้อมาแพงมาก ห้องนี้น่าจะเป็นห้องนอนไหม น่าจะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนี้ แต่ ไม่รู้ว่า มันคืออะไร ไอ้สีที่อยู่ที่พื้นนี่น่าจะบั๊ก น่าจะเกมบั๊กนะ เดี๋ยวไปดูห้องอื่นกันดีกว่า บ้านนี้ก็ดูแล้วมันก็ไม่น่าสำคัญอะไรนะครับ ที่ ดูมามัน เหมือนจะทำอะไรไม่ได้เลย แค่ให้เรามาเล่นมาเดินเล่นอะไรประมาณนั้น เราไปดูชั้น2กันดีกว่านะครับ วันนี้ ขึ้นมาก็ จะเจอกับ ที่นั่งเล่นอีกแล้วครับผม ไว้พักผ่อนนะครับ พาเพื่อนมา พาเด็กๆเฮ้ยไม่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นระเบียงชั้น2นะครับ สวยมากมองจากตรงนี้วิวบ้านผมเป็นไงสวยไหมครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ บ้านแชมป์ดีเซล <laughs> อันนี้ประตูอะไรวะ เปิดไม่ได้ครับ เปิดได้ น่าจะเป็นห้องนอนนะครับ เข้ายังไงวะเฮ้ย เข้าไม่ได้ ต้องเดินอ้อมซะมั้ง อ้าว เข้ายังไงวะ นี่ห้องนอนผมเองสวยไหมครับ โอ้โห หรูหรามากเลย อันนี้คือห้องเสื้อผ้านะครับ อ่างล้างหน้าโถส้วม ที่อาบน้ำยังหรูเลยครับ โอ้โห เป็นไงครับ สวยมาก มีกระจกนิดหน่อยเปิดไม่ได้ อ้าว แต่น่าเสียดายนะ น่าจะแบบเปิดทีวีนอน นั่งเล่นหรือพาเพื่อนเข้ามาในนี้ได้นะ ถ้าเป็นอย่างนี้น่าจะดีนะ อันนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง น่าจะแบบมีพาเพื่อนเข้ามา มานอนมาค้างบ้านมาเที่ยวอะไรอย่างงี้ มารถจอดกันเยอะแยะอย่างงี้ได้ ผมว่าน่าจะดีนะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คิดเห็นกันว่าไงครับ ใช่ไหม มันน่าจะแบบ เอ้ย พาเพื่อนเข้ามาในบ้านหรือ น่าจะแบบมานั่งมานอนมาเอารถมาจอดหน้าบ้านหลายๆคันอะไรอย่างงี้ เข้ามากันนั่งเล่นในบ้านเดินเล่นกันอย่างนี้ได้ ผมว่าดีนะ นี้เราขึ้นไปชั้น3นะครับ ชั้น3ก็น่าจะเป็นดาดฟ้านะครับ ดาดฟ้าสวยมาก มองไปเหมือนทะเลเลยอะ สีฟ้าๆเต็มเลย เหมือนบ้านอยู่ติดทะเลครับ อะไรประมาณนั้น นี่ก็จะเป็นวิว บนดาดฟ้านะครับ สวยมาก เป็นไงครับ สวยไหมครับ นี่ก็ เป็นรอบๆ อันนี้ก็มีที่นั่งเล่นเหมือนที่จิบเบียร์อะไรอย่างงี้นะครับ สวยมาก ถ้ามองไปทางนี้เหมือนแบบ มีทะเลเลยไหม เพื่อนๆเห็นกันไหมครับ สีฟ้าๆมันมีทะเล สวยงาม ทางเข้าบ้านก็โอ้โห สวยมาก มันก็จะประมาณนี้นะครับ บ้านหลังนี้ราคา 500,000 บาท ก็มีประมาณนี้แหละครับ ใครอยากซื้อก็เก็บตังค์ซื้อได้นะครับ 500,000 ถือว่าเยอะนะ ถ้าสำหรับ น้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาเล่นใหม่นี่ 500,000 เยอะมาก เพื่อจะหาได้นานมาก ผมว่านะสำหรับผมนะ ผมเล่นมาใหม่นี่ 500,000 โหหายากมาก นี่ก็ ชั้นแรกนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะออกไป กัน เป็นไงครับ สวยไหม นี่อันนี้ก็คือโรงจอดรถบ้านผมเองนะครับ นี่เป็นไงบ้าง สวยไหมครับ แต่รถผมก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะครับ แค่ ทำเครื่องทำอะไรแค่นี้ไม่มีลายไม่มีอะไรเหมือนคนอื่นเขาผมเห็นบางคนทำลายสวยมาก แต่ว่านะเราเงินไม่ถึงกท33อ่างทองนะครับ ใครเจอทักได้นะครับผม ถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง10,000คนผมจะเอา แลมโบมาแจกให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆน้องๆ ยังไงก็ ฝากกันด้วยนะครับ ถ้าถึง10,000คนนี้มาแจกแน่นอนครับแลมโบ นี่ก็บรรยากาศรอบๆบ้านนะครับ นี่มองจากมุมนอกบ้านสวยมากนะครับ บ้านหลังนี้ แต่ผมยังไม่เข้าใจว่ามันเอาไว้ทำอะไรบ้านหลังนี้ มัน น่าจะมีอะไรมากกว่านี้นะ ผมคิดนะ หรือว่ารออัปเดตหรืออะไรประมาณนั้น เป็นไงครับ สวยไหมครับ ถ้าเพื่อนๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วที่เห็นนะครับ แชมป์ดีเซล ถ้าไปเจอกันในแมตช์ ไหนก็ทักทายกันได้นะครับ